เนทเห็นไหม หนึ่ง
ยิ้มหวานๆเหมือนชุดดิ
คุณเรียมต้องถ่ายแล้วขยับกล้องนิดนึงนะให้มันเบลอ
เนทเลย
ซื้อยัง สวยนะ สีแดง ใส่แล้วดูเป็นเด็กเลยอ่ะ
โอเคไหม โอเคนะ
ไปหรือยัง
ได้แล้วนะ
ได้กันทุกคนนะ
ได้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 นะโอเคนะ
ได้กันทุกคนนะ
ไม่เชื่อหรอกใครไปแอบเหมามาละสิ
ได้กันทุกคนนะ ต้องเรียกต้องเรียกเรียกมาทีเดียวเอาทุกกล้อง
เนี่ยว่าน้ำเงินอ่ะมันน่าจะสดกว่านี้ มันเป็นแบบ
น้ำเงินเข้มใช่ไหม
มันเป็นสียังไงไม่รู้
ไม่ต้องดึงหรอกข้างหน้าน่ะไม่มีอะไร
ด่าอีกอะ ไหนคะ ไหนคะอ๋อชุดนี้เหรอคะ
น่ารักชอบชอบ
บอกว่า จ๋า กับใครอ่ะ
ไม่ชุดนี้มันเป๊ะเลยนะ แบบเอวอะไรเงี้ย
ไปเก็บมา
ใช่ไหมพี่ก็ว่า
แล้วบอกว่า เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
โอ้โห
โอ้ย
จ๋า ตื่นแล้วแหละมั้ง
ถ้าป่านนี้ไม่ตื่นก็ไม่ต้องไปแล้ว
โทรจิกดิ
โอ้ยหนูว่าควรตื่นได้แล้วแหละ
โทรจิกเลย
น่าอยู่ถึงซอยไหนสักที่หนึ่ง
ซอยซอยไหนสักที่
อยู่ซอยไหนซอยนู้นซอยข้างบ้าน
พี่ปอยเพิ่งส่งดิเดี๋ยวเน็ตจะเล่าอะไรให้ฟังเมื่อกี้ลืมไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
เออเออเอาเล่าเล่าเล่า
เรื่องชุดเรื่องชุด
เล่าให้ฟัง
อ่ะเล่าเล่ามา
ชุดนี้มันเป็นของยี่ห้อหนึ่งใช่ไหม
อ่ะ
คือมันตัวมันเป็นไซส์เล็กสุดแล้วแหละแต่หนูก็แบบอุตส่าห์ดีใจว่าโอเคไซส์เล็กสุดหนูใส่ได้แล้วแล้วเขาก็บอกว่าถ้าไม่พอดีเนี่ยให้เอาเข้า shop ก็ได้แล้วหนูก็เลยมั่นใจว่าหนูเลยไป shop เขาเขาก็เลยบอกว่าอ๋อน้องขาช่างเขาไม่อยู่ค่ะอีกเดือนนึงค่อยมา หนูก็เลยต้องห่อไปยูเนียนพอยูเนียนเนี่ยโอ้โห ชุดเนี้ยอยู่ที่ยูเนียน1 เดือนค่ะ เพราะว่ามันแบบมันยากมากพี่ช่างเขาเกือบจะไม่เก็บให้หนูแล้วเขาบอกว่าเขาไม่กล้าเสี่ยงเพราะว่ามันเป็นเพราะว่าชุดเราก็แบบมันเป็นของยี่ห้อใช่ไหมล่ะเขาก็เลยบอก หนูจะให้ป้าเก็บจริงๆหรอเก็บเลยค่ะป้าหรือว่าถ้าป้าว่าอยู่เดือนหนึ่งค่ะไม่เป็นไรค่ะหนูไปที่นู่นเขาก็บอกว่าเดือนหนึ่งค่ะหนูให้ป้าเลยอะไรเงี้ยแต่ก็เก็บเป๊ะใช่ไหม
สวยสวยสวย
เหมือนมากับ
เออใช่ใช่ใช่มันเหมือนแบบเป๊ะ
เก็บดี
เป๊ะชุดแบบชุดเอวเนอะ
แต่เก็บก็เหมือนเท่ากับค่าชุดเลยนะ เก็บทำไม
ซื้อได้อีกตัวหนึ่งเลย
ซื้อได้อีกตัวเลยอ่ะ
เอาไม่ใช่คันนี้เหรอ
แม่คันนั้นก็ไปโคราช
เราไปโคราชจะไปไหม ใครไปคะ
ไม่รู้
ถามเขาบอกไปโคราช จ้าขับเหรอ รถคันนี้ดี แต่มีแมงสาบ
ฮะ
เคยเจอครั้งหนึ่งอ่ะ วิ่งไปก่อนผ่านหน้าไปบ้านไปนะมันก็มี ค่าเท่าไหร่นะ บอลบอกรถบอลระวังรถตก
ระวังรถเขาบุบ เอาดิกุ๊กน้อง
หลายเดือนแล้วมั้งหรือว่าใบมาถ่ายเปล่า
น้องกระโปรงบานเมื่อกี้ เอาใหม่เอาใหม่กระโปรงบานใหม่พี่กุ๊กอยากได้กระโปรงบาน พี่เนทเอากระโปรงบานหน่อยพี่เนท พี่เนทจ๋าเอากระโปรงบานหน่อยเออ
ไหนไหนกระโปรงบาน เออเบาๆค่อยๆหน่อยดิ
เออกระ
ไปไหนแล้วล่ะ
เน้นกลางมาโกงค่ะ
มาอีกแป๊บหนึ่งอีก
พี่กุ้งบอกว่ารีบไปไหนเหรอค่อยๆไปได้ไหมลูกค่อยๆ
เขาชวนหนูคุย
อย่าเพิ่งคุยหนูหันแต่คอไปก็ได้
ส่งแต่เสียงไปก็ได้
เออหนูส่งเสียงไปก็ได้หนูหันหน้ามาเออนั่นแหละอ่ะเอาเลยเอาดิเอาดิ
แยกตาให้
สวยสวยสวย
แยกตาซ้ายกับตาขวาคนละกล้อง
สักพัก
ตาซ้ายกล้องหนึ่งตาขวากล้องหนึ่ง
ตาเขไปถึงนู่น
โอ้ยวันจันทร์มีมอเมาส์นี่
ก็
ใช่